ส่องฟอร์มคู่ชกแก๊งสุกี้ ปตทและนาบิล ในศึกใหญ่ ONE Lumpinee หนึ่งสองหก ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกหลังจากคาใจกันมานาน ปตทเล็งจัดหนักอเลสซิโอ ย้ำชัยให้เด็ดขาดด้วยน็อกเอาท์ โดยในคลิปนี้แอดจะพาย้อนไปดูครั้งแรกที่ทั้งคู่เจอกัน เป็นศึกชิงแชมป์ไทยไฟท์คาดเชือก เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเกมการชกในวันนั้นดำเนินไปอย่างสูสี ก่อนจะเป็นทางด้านปตทที่เบียดเอาชนะคะแนนไปแบบสุดมัน พร้อมพิชิตถ้วยพระราชทาน และเข็มขัดแชมป์มาครองอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งในไฟท์เจ้าปัญหานี้เอง ตัวอาเลซิโอกลับมองว่าเขาทำได้ดีกว่า และสมควรเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะมากกว่า อีกทั้งคอมเมนต์ของแฟนมวยอีกไม่น้อยเลย ที่เห็นด้วยกับเขาทำให้ไฟท์นี้ต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเป็นอย่างมาก เพื่อลบคำครหาลงให้ได้ คู่นี้แอดมองไปทางปตทนะครับ น่าจะปรับแผนให้เข้ากับการชกวันมาแล้วหลังจากไฟท์เปิดตัว มาต่อกันที่คู่เอกอย่างนาบิลที่กำลังอยู่ในฟอร์มอันร้อนแรง แต่ทางด้านอีเลียสเองก็ไม่เคยแพ้ใครใน ONE เช่นกัน สถิติชนะ ห้า ไฟท์รวด โดยในไฟท์ล่าสุดของอีเลียสต้องย้อนไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว เป็นศึกระหว่างอีเลียสและฮิโรกิอากิโมโตะ เปิดเกมมาก็เดือดเลยครับ อากิโมโตะเดินหน้าลุยออกอาวุธทั้งหมัดทั้งเตะ ด้านเอ็นนาฮาชิไม่น้อยหน้า ปล่อยหมัดสวนคืนแบบไม่มีแผ่วจนกระทั่งโดนหมัดบวกของเอ็นดาฮาชิล่วงลงไปนับแปด เข้ายกที่สอง เอ็นดาฮาชิเปิดเกมลุยต่อเนื่อง ฝ่ายอากิโมโตะใจยังสู้ ขยับหาจังหวะเอาคืน แต่ก็ยังช้ากว่าเอ็นดาฮาชิอยู่มาก จนมาถึงยกที่สาม ต่างฝ่ายต่างออกอาวุธแลกกันไม่ยั้ง ยืนซัดกันจนครบสามยก เป็นฝ่ายอีเลียสเอ็นดาฮาชิเอาชนะคะแนนฮิโรกิอากิโมโตะไปได้ด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์ คู่นี้แอดขอมองไปทางนาบิลแล้วกันครับ เพราะน้องมีความต่อเนื่องมากกว่า และเชื่อว่าน้องน่าจะซ้อมมาดีและตั้งใจมากๆกับไฟต์นี้ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับสองคู่นี้บ้าง พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ